สวัสดีค่ะ พบกับ Audrey on air นะคะ วันนี้นะจะมีงาน แบทเทิล แบทเทิลก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ มีด้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอย นี่ ขอแอบกินตับเพื่อนหน่อยนะ กินตับเพื่อนวะ ทำไมมันแข็งจังเลย แนทยังไม่ได้บอกเลย ตอนนี้แนทอยู่ที่คลองสี่นะคะ เพื่อนคนที่ถ่ายอยู่นั่นนะคะ บอกแนทมาว่าอร่อยมาก ก็เลยนัดกันมา battle ว่าสองร้านนี้ร้านไหนวันนี้จะชนะนะคะ แต่เขาบอกอร่อยทั้งสองร้าน คนเยอะทั้งสองร้าน แนทกับเพื่อนนะคะ จะเลือกเป็นโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน ไปค่ะ นี่ ร้านแรกที่จะเข้ามาค่ะ เขาบอกว่ารสเจ็บแซ่บเวอร์ เปิดบริการ เจ็ดโมงถึงห้าโมงครึ่ง ด้านในเลยค่ะอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านร้าน ร้านโกบอยรสเจ็บแซ่บเวอร์แล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีนี่เมนูให้แบบนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อชิ้นตับหมก น้ำตกน้ำใสต้มยำแห้งอะไรประมาณนี้ค่ะ เธอเอาอะไรหนึ่งใหญ่เนื้อหมกหนึ่งนะเดี๋ยวเรามารอดูก๋วยเตี๋ยว นี่ยังไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ แต่เราสั่งเกี๊ยว สั่งกากหมูมาแล้ว อันนี้เขามีเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะเลย เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมกกับ เนื้อสดตับหมกค่ะ เล็กสดตับหมกของเพื่อนนะคะ อ่ะส่วนอันนี้เป็น เล็ก เนื้อหมกของของแนทเอง ให้ดูอันนี้เป็นเส้นใหญ่แนทสั่งมาเส้นใหญ่หนึ่งแล้วก็เส้นเล็กหนึ่งนะ เนื้อหมกเหมือนกันนะ น้ำข้นมาก เนื้อหมกนะ ก็สุกกำลังพอดีเลยเห็นปะบางร้านเนี่ยโอ้โหชมพูชมพู เดี๋ยวเรามาชิมเขาเคลมว่า ร้านของเขาอะอย่าเพิ่งใส่พริกให้ชิมก่อน เดี๋ยวจะลองชิมนะคะว่าแซ่บขนาดที่บอกมาหรือเปล่า น้ำมันเข้มข้นมากเลย แล้วก็ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ระวังไว้เผ็ดนะคะ แต่ว่าเผ็ดออกแนวเผ็ดหวานนะ แล้วก็อย่างอื่นกลมกล่อมดีค่ะ เดี๋ยวนั้นจะมาลอง ตัวเนื้อหมกนี่แหละ นี่ เนื้อหมก สุกกำลังดี เนื้อนุ่ม คราวนี้ในเนื้อหมกของแนทก็จะไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะ นอกจากเนื้อนะ ชิมเส้น เส้นใหญ่นุ่มมาก เดี๋ยวมาชามเส้นเล็กนะคะ คลุกให้เข้ากัน ขอชิมก่อนว่ารสชาติเนี่ยใกล้เคียงกันไหมอ่ะ เผ็ดหวาน อันนี้นะ ถือว่าไม่ต้องปรุงได้เลยอ๋อมีของเพื่อนด้วย เดี๋ยวขอแอบชิมของเพื่อนก่อนได้ปะขอแอบกินตับเพื่อนหน่อยนะ กินตับเพื่อนวะ ตับหมกเพื่อน ตับมันเป็นตับวัวนะคะ เดี๋ยวจะลองกินว่าคาวไหม ขโมยเพื่อนกินนะ ไม่คาว ถ้ากินตับหวานได้กินอันนี้ได้เลย แนทใส่ถั่วงอกแล้วก็โหระพาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ชิมอันนี้ก่อนเนาะ กากหมูนะคะกากหมูจะเป็นแบบแห้งๆใสๆมันๆอย่างเงี้ยแหละ อืม กรอบดีนะ มัน มันเลยอะ แนทชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือรู้ป่ะเป็นน้ำซุปที่ผสมเลือดเข้าไปใช่ไหมแนทชอบมากกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย เขาว่าปรุงรสมาให้ในนี้แล้วคือใส่พงใส่พริกใส่ น้ำน้ำส้มอะไรแบบนิดหน่อยบางส่วนอะไรเงี้ยน้ำซุปความเด็ดมันก็จะอยู่ตรงแต่ละร้านเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนแล้วก็แต่ละที่เนี่ยรสเด็ดแค่ไหนรสที่เขาปรุงอะนะคะ มันอยู่ตรงนี้แหละ มันดูมีรสชาติกว่า น่าจะไม่ปรุงเพิ่มเลยนะเพราะว่ามัน อย่างที่เขาว่าจริงมันมันดีอยู่แล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวของเขาอ่ะมันเข้มข้นมากนะชอบนะร้านเนี้ยอร่อย เนื้อเนื้อเน้นเน้นนี่ อืม เนื้อนุ่มมาก อืมใช้ได้นะ ไม่เหม็นหืนด้วย ดีดีแล้ว เพื่อนก็กินหมดแล้ว เดี๋ยวนะจะมาลองชิม อืม ขนมครก ขนมครกว่ะ ทำไมมันแข็งจังเลย <laughs> เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมขึ้นมาดูตรงนี้เลยค่ะข้างล่างไม่ต้องไปดูมันนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้สีเขียวเข้มนะเข้มเลยนะ มันไม่ติดมาด้วยกันน่ะข้างบนกับข้างล่างอ่ะ ปกตินั้นอะต้องชอบกินขนมถ้วยมากเลยนะยิ่งหลังแบบก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่นี้ขอผ่าน หวานมากข้างล่างแข็ง ผ่านผ่านแต่อันเนี้ยดีที่เขาบอกว่ารสเจ็บแซ่บเวอร์นะคะเผ็ดเผ็ดจริง เอ่อเผ็ดหวานเดี๋ยวเรามาสรุปทีหลังดีกว่าเพราะตอนนี้ถ้าสรุปตรงนี้ใช่ไหมมันยังไม่มีข้อเปรียบเทียบกับร้านนั้น ตอนนี้นะกับเพื่อนกำลังออกจากร้านโกบอยแล้วนะคะแล้วก็นี่แดดร้อนเนาะ <laughs> ข้างนอกร้อนมากเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนแล้วนะคะ นี่ ได้โต๊ะแล้วค่ะ เขามีเมนูให้เราที่โต๊ะแล้ว อันนี้เป็นข้าวผัดอ่ะ <laughs> อ๋อเขามีข้าวด้วย ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็สั่งเป็นข้าวแบบนี้ได้นะ มาได้ทั้งครอบครัวเลยร้านเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เดี๋ยวนะจะอ่านคร่าวๆให้ฟังนะ หมูนะคะก็จะมีมีสดลูกชิ้นตับหมูตุ๋น แล้วก็เนื้อนะคะจะมีสดลูกชิ้นตับเปื่อย แล้วก็ริ้ว ริ้วก็น่าจะเป็นผ้าคีริ้ว อร่อยมาก เดี๋ยวนะจะลองกิน เมื่อกี้เราสั่งที่ร้านโกบอยร้านตรงนู้นนะ จะเป็นเนื้อหมก เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องแบบว่าเจ้าๆกันเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งเหมือนเดิม เขาก็จะมีตรงนี้นะคะ ให้เรา ให้เราเลือก
มีหลายสีเป็นอาหารแต่ละประเภท
สีเขียวนะ อันนี้เป็นขนม
ของกินเล่น
สีชมพูเป็น เป็นน้ำนะคะ สีเหลืองคือจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะ อุ้ยเขามีหลายสีว่ะ อันนี้ก็สีส้มของทานเล่นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสั่งก๋วยเตี๋ยวกันก่อน ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นสีเหลือง โต๊ะยี่สิบเจ็ด โอเค นี่อันนี้นัทเขียนแบบแบบร้านนั้นแล้วนะ อันนี้นัทขอแอบเติมผ้าคีริ้วเข้าไปหน่อยคืออยากกินจริงๆ มันจะต้องอร่อยมากๆ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ระดับรสเจ็บเนี่ย หนึ่งเด็กก็คือไม่พริกนะ สองใจเสาะ สามเบาะเบาะนะคะ คือปกติ แล้วก็สี่รสเจ็บจี๊ดจ๊าด มากับแนทถึงจะไม่สบายก็ตาม เราจะสั่งสี่ค่ะ เจ็บจี๊ดจ๊าดไปเลย โอเค ตอนนี้แนทสั่งแล้ว เดี๋ยวยื่นให้เขา เดี๋ยวเรามารออาหารกันค่ะ ตอนนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเลย อันนี้แนทคนไปหน่อยนึงแล้วนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเส้นใหญ่เนื้อหมก แล้วก็อันนี้นะคะ ที่แนทแอบเพิ่มผ้าคีริ้วเข้ามาด้วย อันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กเนื้อหมกปกตินะ เขาอะให้ชามใหญ่มาเลยนะ แนทอะเข้าใจผิดด้วยนะ คิดว่าแบบที่สั่งมาคือมันเป็นชามเล็กๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือปกติทั่วไปนะ ถ้าใครเข้ามาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนนะคะ จำไว้นะคะ ไม่ได้เล็กนะ มันชามใหญ่นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาชิมกัน ระดับความเผ็ดอยู่ที่ระดับสี่นะคะ เผ็ดขนาดไหน สำหรับแนท แนทเป็นคนกินเผ็ดมากนะ ก็เผ็ดกินได้อะเดี๋ยวเราจะมารีวิวผ้าคีริ้วกัน นี่ อืม เด้งเด้ง กรอบกรอบ อร่อย ต่อมาเป็นเนื้อหมกค่ะ นุ่มได้อยู่นะ โอเคนะ แคบหมู เขาเรียกแคบไหมแบบเนี้ยเธอ กากหมู
อืมกากหมูเพราะมันมีมันด้วย
อร่อยดีนะกากหมูแม่ชอบนะ แล้วก็สั่งอันนี้แยกมาด้วย ผักบุ้งลวก มันคือผักบุ้งค่ะ <laughs> มันก็คือผักบุ้งปกติ ตอนนี้เดี๋ยวแนทขอไปกินก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้เราทานก๋วยเตี๋ยว หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินขนมถ้วยดูว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ ดูแบ่งครึ่ง ไปอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้มันก็ไหลออกมาเหมือนกันว่ะ มันไม่ติดกันเหมือนกันแต่สีมันไม่เขียวมากนะแต่ข้างล่างเนี่ย
สีใบเตย
เห็นนะ มันไม่เป็นรูปเป็นร่างอะ ไม่หวานมาก หวานกลางๆอะ ถือว่าโอเค แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ ตัวที่เป็น เนื้อขนมสีเขียวๆตรงเนี้ยนะ มันก็ไม่ได้แข็งเป็นวุ้นมาก ถือว่าเออโอเคใช้ได้ อืม เห็นไหมมันแยกชิ้นเนี่ย <laughs> มันแยกชั้นกัน เดี๋ยวเราจะต้องไปจ่ายตังค์ตรงนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันในรถนะคะ ก็ตอนนี้ไปจ่ายตังค์กันก่อนค่ะ มาให้คะแนนกันในรถเนี่ยแหละนะ เพราะว่าเราอยู่ตรงข้างหน้านู้นใช่ไหม แล้วเราจะไปให้คะแนนเขาอะแล้วมันสองร้านตรงข้ามกันน่ะ มันก็น่าเกลียดไง เออ
หัวจะแตก
ตอนนี้เดี๋ยวใครจะเป็นคนให้คะแนนก่อน
อ่ะเธอให้คะแนนก่อน
ฉันนะ โอเค
อ่ะ
ร้านแรกนะคะ จะเป็นร้านโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ร้านที่สองจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนนะ แนทนะคะ แนทจะให้คะแนนร้านแรกค่ะ ร้านที่หนึ่งก๋วยเตี๋ยว เรือ เอาใหม่ <laughs> ร้านที่หนึ่งโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ แนทสติไม่ค่อยดีนิดนึงนะ วันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยปกติเลยอะ
ชอบอะไร ในโกบอย
แนทให้เพราะว่าน้ำซุปเขาอะข้นมาก อันนั้นไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวหวาน แต่ว่าแนทไม่มีปัญหา แล้วก็รสชาติเนี่ยเผ็ดกว่า เผ็ดกว่าร้านที่สองที่แนทไปกิน ร้านที่สองเขามีสี่ระดับก็จริง แต่มันเหมือนแบบ มันเหมือนไม่เผ็ดอะสำหรับฉันน่ะ
เหมือนเราสั่งระดับ สี่ไปมันไม่เผ็ดนะทุกครั้งแพลเคยมากินแต่มันเผ็ดกว่านี้
ไม่เผ็ดจริงๆเลยอะแต่ว่าถ้าเป็นขนมถ้วย แนทให้ร้าน
น้องจุน
ลุงจุนนะ เพราะว่า
อืม
โกบอยหวานมาก หวานไม่ไหวอะอ่ะ ฉันให้คะแนนแล้ว ฉันให้เป็นโกบอย เธอให้ใคร
ชอบกากหมูของโกบอยแล้วก็ชอบ รสชาติเหรอชอบแล้วก็น่าชอบน้ำซุปโกบอยนะ
อืม เธอชอบน้ำซุปโกบอยมากกว่า
แต่ชอบพริกอะพริกที่มัน
พริกปรุง
พริกที่
พริกปรุง
พริกปรุงของลุงจุน
เออ
หอมไม่ไหม้ของของพริกขั่วกลิ่นมันหอมกว่าอืม
เออ แล้วถ้าให้คะแนน
เลยรวมออกมาเป็นชามแล้วรสชาติที่เราสัมผัสเข้าไปก็ยังชอบโกบอยอยู่นะ ก็ยังชอบโกบอยอยู่
งั้นแสดงว่าตอนนี้เรามีโกบอยสองแล้วก็สรุปนะว่าสองคนมีความคิดเห็นสำหรับวันนี้นะคะ เหมือนกันก็คือ เราจะให้ร้านโกบอย
โกบอย
เย้ โกบอยร้านโกบอยได้นะคะเออในช่อง Audrey on Air นะให้ร้านโกบอยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่จะลองมากินเองจะลองมาแบบเฮ้ย
อืม
battle แบบนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าชอบร้านไหนมากกว่าก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ทุกวันเสาร์นะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเรามากินหนักๆกันแบบนี้เราไปออกกำลังกายกับ Audrey on Air นะคะติดตามแนทได้ทั้งหมดสามช่องทางมีเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะชื่อเดียวกัน Audrey on Air มี ไอ จี นะคะถ้าใครชอบภาพนิ่งก็ไปที่ ไอ จี audrey dot on air นะคะสำหรับวันนี้แนทกับแพลวนะคะต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย อีกอย่างหนึ่งการกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ระวังเส้นดีด แนทจะไม่พลาดสักแมตช์เลยแต่วันนี้ยังไม่โดนเห็นนะ เก่งปะเสื้อขาวด้วยเลิศ